ครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับเนาะนะครับ ในทุกสถานที่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ ช่องของบ่าวที่อยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับผมสีพานะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปขอโชคขอลาภนะครับ อยู่ที่ศาลปู่ตานะครับ ซึ่งเป็นศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับ ปู่ตาเพิ่นชื่อว่าตาน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่นะครับ ตั้งแต่กี้นะครับ หลายปีที่ผ่านนะครับ ปู่พญายมราชนะครับ เพิ่นก็เคยนะครับ มาเอานะครับโชคอยู่นี่นะครับ โอ้ ถืกหลายงวดนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆ นะครับ เพิ่นก็เอาบ่ได้เข้ามาเนาะนะครับ ก็หลายปีผ่านนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ มื้อโค้งสุดท้ายนะครับ ที่มื้ออื่นนะครับ เลขก็สิออกเนาะ ในวันที่ 2 มื้ออื่นนะครับ นะครับ มื้อนี้เฮาก็สิไปเกาะติดนะครับว่าปู่นะครับพญายมราชนะครับ เพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะนะครับ ซึ่งถนนหนทางเข้ามาก็พอสมควรอยู่นะครับ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับ เป็นศาลปู่ตานะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ปู่ตาน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าหลายๆ หม่องนะครับ ปู่ตาก็ให้โชคให้ลาภเนาะนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้นะครับ แอดก็สิพามาเบิ่งนะครับ แล้วมาขอโชคขอลาภนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่มื้ออื่นนะครับ เลขสิออกเนาะ ในส่วนของตัวเลขนะครับ สิได้ตัวใดนั่นนะครับ เดี๋ยวเฮานะครับ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันนะครับ ตอนนี้ปู่เพิ่นก็ไปฮอดก่อนแอดแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนะครับ ภาพกิจกรรมที่เพิ่นขอโชคขอลาภนะครับ อยู่ที่ปู่ตาน้อยนะครับ นะครับ ไปพร้อมๆ กันเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เฮ็ดทำความสะอาดเฮือนมันก่อน ก่อนที่สิขอโชคขอลาภจากลาว มื้อสุดท้ายเด้อปู่เด้อมื้อนี้ โอ้ ท่าทางลาวนั่งแบบคนอารมณ์ดีคักเนาะ
เดี๋ยวผมสิยกเด้อ
ครับ ขอนำทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่นะครับศาลปู่ตานะครับ ปู่ตาน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ มากับปู่พญายมราชนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สาธุ สบายดีวันเสาร์วันละ จับตัวกันเด้อ
ขอเด้อปู่เอ้ย
พุทธัง ธัมมัง โหตุ พุทธังโสม ธัมมังล้อม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าปู่เจ้าเมือง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โคศบ เจ้าแม่ยานาง เจ้าแม่ศรีสะเกษ ซึ่งยาโม ยามุก ยาจัน เจ้าแม่ตานี เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่พยอม ยาพาย เจ้าแม่นางเงือก เจ้าแม่นางมังบด สายเลือดผู้ขาที่ล่วงลับไปแล้ว ขออัญเชิญ และเทวดาเฮียนซ่าน ผีบ้านผีเรือน ผีไฮ่ผีนา ผีฮั้วผีสวน และตัวข้าพเจ้าเอง ที่ทุกข์ยากปากหมอง และคลาน มาขอเพิ่งพาบารมี กับเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าผู้ข้าเลยเอามีดพร้าเหล็กไหล เอาเสียมเอาส้าน มาหาบักปูบักหอย บ่ได้บอกเจ้าปู่เจ้าย่า บ่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง หรือผู้ข้ามาขอเลขขอเบอร์ ขอบุญบารมี กับเจ้าปู่เจ้าเมือง บ่ได้บอกเทวดาเฮียนซ่าน ขอขมาด้วยเถิด เปิดหูเปิดตา ผู้ข้าบ่มีศาสตร์ บ่มีหลังคา บ่มีเฮียนซ่านอยู่ อยู่แค่แป้นปีก บัดนี้ตัวข้าพเจ้า มีผลหมากรากไม้ ขอไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งที่พันร้อยไร่นี่เถิด เอา ขอยกขึ้นบนหัว ขอขมาปู่มเหสักหลักเมือง ปู่ละงึม ปู่โคมาธาตุ ปู่เล็กซี่ ปู่พันขัน ปู่พาน ปู่ดวงยาดี ปู่เขียวยาจันทร์ ยากาปู่หาร บัดนี้ตัวข้าพเจ้า มาขอเพิ่งบารมี กับเจ้าปู่เจ้าย่า บัดนี้ตัวข้าพเจ้า ขอเซ่นไหว้ ปู่มเหสักหลักเมือง ปู่ละงึม ปู่โคมาธาตุ ปู่เล็กซี่ บ่อพันขัน ปู่ผาแดง ขออัญเชิญมารับของเซ่นไหว้ ให้ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด บัดนี้ตัวข้าพเจ้า มีกล้วย 100 หวี แก้วมังกร 100 หน่วย องุ่น 100 หน่วย ส้มเขียวหวาน 100 หน่วย ชมพู่ 100 หน่วย แก้วมังกร 100 หน่วย บักนัด 100 หน่วย แตงโม 100 หน่วย บักพร้าว 100 หน่วย แอปเปิ้ล 100 หน่วย บักเงาะ 100 หน่วย เชอรี่ 100 หน่วย ให้เจ้าไฮ่ปู่ตา ผู้ข้าได้ทุกข์ยากปากหมอง เขาบอกเขาว่าบ่งนี้สิทธิ์บันซาหาบันลือ ว่าบ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ตัวข้าพเจ้า เทิงหีบ เทิงกระเป๋า เทิงผ้าขาวม้ามัดซ้ายมัดขวา บ่ได้ห่อเงินห่อทอง ห่อแต่หนี้แต่สิน บัดนี้ตัวข้าพเจ้า ได้ติดหนี้อยู่ร้อยล้านพันล้าน ขอเจ้าไฮ่เจ้าปู่ตา แวะมากินน้ำโอ่งแดงเฮียนซานผู้ข้าด้วยเถิด บัดนี้ตัวข้าพเจ้าได้มีโอ่งน้ำตุ้มน้ำ มีขันน้ำให้ปู่ตา ผู้ข้ามารับของเซ่นไหว้ ยกถวายนี่เลย ปู่พานเอ้ย ปู่พาน ปู่น้อย เจ้าไฮ่ปู่ตา บัดนี้ผู้ข้ามีเหล้า 100 ขวด น้ำปานะ 100 ขวด แบ่งออกเป็น 100 แก้ว ให้เจ้าไฮ่ปู่ตา มารับของเซ่นไหว้ ให้ผู้ข้าด้วยเถิด นะโมสามจบทุกคนได้ปะเนี่ย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้ข้ามีขันธ์ห้าขันธ์แปด ขอขมาปู่มเหสักหลักเมือง ขอขมาปู่ละงึม ปู่คุ้มหาธาตุ ปู่พาน ที่ของรักษาอยู่นี่ ขออัญเชิญโดยเถิด ยกมือไว้นะครับ จับขันธ์ห้าไว้นะ โอ้ย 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 โอ้ย
นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ตอนนี้
เอาน้ำมาเลยลูก
เป็น
เอาสอบปูนมาให้หน่อย
ปู
ยกขันน่ะ
นะครับ ลงประทับร่างเนาะนะครับ
บ่ พุ่นนะ พุ่นนะ อยู่ในนาขันนะ
ปู่ตานะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นปู่ตานะครับ ลงประทับร่างของ
มึงไปนั่งอยู่ไกลกับพวกกูบ่ได้ใส่เนาะ
ร่างทรงของปู่พญายมราชนะครับ
ถ้าสุบ่มีนี่สุบ่มาหากูแม่ แม่นบ่ล่ะ
หาเก่าล่ะปู่เอ้ย ซอยนี่เถาะ ซอยแก้ซอยปลดได้เถาะ
เอาก็ซอยโปรจิซันนี่ละ
ครับ โอ้ เต็มๆ เลยเด้อปู่ งวดที่มาความหวังครั้งสุดท้ายเลยเด้อปู่เอ้ยนี่
บ่ได้เต็มดอก หักค่านั่นค่านี่
เอาลูก ถือไว้ อันนี้บ่มีดังเด้อ จับไว้ จับพ่อไว้ที่ไหน โอ้ย ผัวเมียจะหนี มึงหนีนะหนี มานั่งพุ่น ให้อีนี่มานั่ง
เออ แม่น ถูกต้อง
มึงจับมือเดียว จับข้างพี่นะ มานำที่ลองเบิ่งของกู
ถือวัน โอ้
นี่ ตั้งไว้ ปลานี่ไว้บนไม่เห็นนะ
บ่เห็น
นี่มันก็ปวดแขนเนาะนี่ก็เลยเนาะแต่มึงติงกูก็ติงนำเนี่ยมึงก็ค่อยติงนะก็แถมันน้อย เนาะ
คันแท้หน่อยเราจิตตัว
มันจะตกนะกูก็เสพเพราะกูเลยนี่เลย มันก็นิ่งๆคือนี่เลยแม่
บ่เออ
นี่กระเทมันน้อยมันหมุนตับแตกปั๊บมันนี่ มึงเบิ่งกูตกน้ำ เบิ่งกูตกน้ำ
เอาวางลง
เบิ่งกูตกน้ำ มาเบิ่ง รู้จักบ่ล่ะ บ่จักก็ไปตลาด ไปร้านค้า อันนี้เซเว่น อันนี้รายการที่สอง
มีหมดบ่
เอาหมดกูไม่ได้บอกว่าหมดด้วยล่ะ
ไปเบิ่งนั่น ให้มันเขาไปเบิ่งใช่ไหม
เอาจานเปล่ามา
จานเปล่า จานเปล่ามีบ่จังหั่น บ่มี
นี่ แล้วก็นี่ เออมึงจะเห็นหนึ่งดิ ตั้งสี่บ่ อันนี้ก่อน อันนี้หลัง เจ็ดในก้อนสองที่หลัง เอานี้
นะครับ สำหรับตัวแรกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เป็น 7 กับ 2 เนาะนะครับ
เอาปิด
ขอโทษนะครับ
เลขคือเป็นแบบนี้วะเฮ้ยลูก คือเป็น 771 จังซี่วะ เนาะ
นั่นแหละมันจะมาได้เปลียงเงินซื้อหลาย
อีหยังวะ คือเป็น 771 จังซี่วะ
มันงาม
หรือว่าสองตัวนั้น 2771 วะ ซื้อขึ้นซื้อลงบ่วะ เนาะ อันนี้ตัวก่อน อันนี้ตัวสอง อันนี้ตัวที่สามเนี่ย เห็นบ่ มันเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เอาลูก เอาออกก่อน เอา เอา จะไปวางแทนแม่พอ เอาตรงนี้เขาที่ อันผ้าเขาที่ยกอีกอยู่ จับอันนี้ขึ้นมา
แล้วสิยกอีก
เออ จังซี่
นะครับ เลขเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้ 177 นะครับ ก็เลขงามนะครับ มานะครับ เพราะว่า
สาธุเด้อ
7 นี่หลายสำนักนะครับ ฟันธงนะครับว่า 7 มานะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาลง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 นี่นะตัวสุดท้ายเนี่ยขึ้นแล้ว พอ อย่าปาก อย่าบอกว่าเลขตัวไหน อย่าบอกว่าเลขตัวไหนเลย เอา
งาม
ได้แล้ว
งามดี
มันบอกขึ้นตัวนี้เด้อ มันบอกขึ้น มันบอกขึ้นตัวนี้มันบอกขึ้นตัวนี้ มันเปลี่ยนใหม่เลย เห็นป่ะ บางตัวนี้เห็นป่ะ มันบอกขึ้นนะ มันบอกขึ้นมันขึ้นตัวนี้แทนเลยตัวเนี้ย ตัวนี้แทนเลย มันเสื้อ อันนี้ตัวที่สองอันนี้ตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวสองอันนี้ตัวสามอันนี้มันเห็นเรียนกันนะเนาะเนี่ย
ตัวนี้บอกก้อนปู
ตัวนี้ ตัวสองตัวสาม
กลับหลังกลับหลังเอาจังสี่บ่
251หมดปู
เร็วเตะเร็ว
กลับหลังแม่
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวสองตัวสาม แล้วแต่ที่เอาเหลวเนาะ โอ้แต่บางงามคักเด้อนี่เด้อ
งามอีหลี
งามเบิดงามเบิด
โอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย แตกซ้ำหามึงเอ้ยนี่แหละ เดี๋ยวอันนี้เห็ดเด้อ ตัวแมนหมดแล้วอันนี้กูเห็ดเด้อ
มันขาด
บุ้ยก็เห็นเนี่ยได้มั้นี่ บุ้ย อันนี้ยับออกเข้าเดียวกัน บ่ เดี๋ยวสิว่าเฮาเห็ดอันนี้เห็ดเด้อ
ก็เดี๋ยวสิว่าเฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดเด้อ
ต่อ ต่อซื่อๆคือมันเป็นแล้ว
งวดก้อนก็เป็นตัวนี้
บ่ได้มีกรรมดอก
อีหลา ถ้าจะซื้อหามเด้อถ้าจะซื้อหามให้ซื้อ227อันนี้บอกในความเมาเลยเนี่ย
ให้จับเอาเองละปู
ฮะ
ให้จับเอาเองนั่นแหละ
บอกซื้อ
โอ้นั่นแหละ
โอ้ว่าจะว่าอัน27อันนี้ว่าโอ้ว่า227อันนี้เนี่ยอันนี้จับเอาเอง เอานี่เอามาใส่ป่ะเนี่ย
เอาใส่รวมแล้วจับเอาเอง
เอามาป่ะนี่เอามาไหมลูก
เอามาใส่รวมแล้วจับเอา
เอาจานเป่ามาป่ะนี่ ลืมมันบอกว่า227นี่บ่แมนอันนั้น27วางสิล่ะ
ครับท่านผู้ชมนะครับมาสรุปนะครับตัวเลขนะครับที่ ปู่ยมราชนะครับ หรือว่าปู่ตาตาน้อยนะครับ ปู่ตานะครับตาน้อยเนาะนะครับเพิ่นให้เนาะ251นะครับแล้วก็72นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ เป็นเลขงามเนาะนะครับ แต่ในถาดตัวนี้นะครับเป็น771นะครับบ่เอาเนาะนะครับ ก็เก็บรายละเอียดให้นำแน่นะครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนนำแน่นะครับ 5115เด้อนะครับ นะครับ
แม่เราอยู่ข้างหลังจังมันไปเอา
ว่าขึ้นตั้งไว้เส้นเราก็เปรี้ยวนั่นละ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ ผมนะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ศาลนะครับปู่ตานะครับชื่อเป็น ตาน้อยนะครับ ปู่ตาตาน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ มาก็ตามที่เห็นนะครับเลขได้251เนาะ นะครับแล้วก็72นะครับครับก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของงวดวันที่ 2นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็สาธุนะครับตาผู้หน่อยเอ้ยนะครับเลขที่ได้มางวดนี้ก็ขอให้เข้าเด้อนะครับเป็น งวดแรกนะครับที่ลูกหลานได้มาขอโชคขอลาภนำนะครับ ครับท่านผู้ชมเนาะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาติดตามเนาะนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็เอาไว้พ้อกันใหม่ในงวดหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ